ติดอกติดใจไปไหนติดเชฟไปด้วย ติดอกติดใจไปไหนติดเชฟไปด้วย ติดเชฟไปด้วยหรือเปล่าติดเชฟไปด้วยทุกที่ทำบุญวันนี้ด้วยเชฟซะด้วย ได้ของขวัญอย่างนี้ตาค้างทุกทีมีเชฟซะด้วยเลี้ยงสังสรรค์อย่างนี้เราคงจะมีเชฟมาให้ด้วยเชฟนี่ไม่ธรรมดาชอบไปเชฟก็ไม่ธรรมดาใครใครก็เรียกว่า ซุปเปอร์ซีเชฟอยู่ไหนชีวิตไม่ขาดความอร่อยไม่ปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟปลาซาดินชิ้นใหญ่ขอย้ำชิ้นใหญ่แน่นนุ่มในซอสมะเขือเทศเข้มข้นอร่อยระดับซุปเปอร์ซีเชฟทั้งปลาทั้งซอสซุปเปอร์ซีเชฟ
ขอเชิญท่านร่วมบุญ สมทบทุน ตั้งมูลนิธิสถิตธรรมวัดมีความจำเป็นจะต้องหาทุนโดยการสร้าง เหรียญสเกล่านำมาสร้างเป็นพระ ปางสำคัญคือพระพุทธเจ้าปางสัสรู้พระหลวงพ่อทวด หลวงพ่อกลายกายสิทธิ์อาจารย์หลวงพ่อคล้ายหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ สนับสนุนมูลนิธิสถิตธรรม ก็จะแจกเป็นที่ระลึกติดต่อได้โดยตรงที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด สี่ หก สี่ สาม ขอเจริญในธรรมขอนำญาติโยม เข้าสู่รายการแสงธรรมนำชีวิตหรือรายการทุกเรื่อง เนื่องโดยธรรมะจาก watbantung เสรี ซึ่งออกอากาศในเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาในตอนเช้า พบกับญาติโยมเพื่อที่จะ ให้รู้ถึงกิจกรรมที่ว่า วัดกำลังทำอะไรอยู่เรากำลังเผยแผ่ธรรมะเพื่อให้ประชาชนคนทุกชั้นได้เข้ามา ใช้บริการหรือติชมในตอนที่แล้วอาตมาภาพ ได้ออก รายการออกอากาศไปญาติโยมก็โทรมาหลายราย ที่ว่าจะมาขออยู่ร่วมปฏิบัติธรรมด้วยเพราะว่าอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อันตราย แล้วก็ต้องคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลา อาตมาภาพก็บอกว่าการรับนั้น เราจะเริ่มจริงจังเมื่อหลังจากขวางลูกนิมิตแล้ว ซึ่งขณะนี้กำลังขออนุญาตให้เป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าโยมจะมาอยู่ก่อน ก็ขอเชิญได้เลยเพราะว่ามีที่อยู่ ปลอดภัย เพราะว่าวัดนั้นอยู่ติดถนนใหญ่ ที่เขาโพ กิโลเมตรที่สี่ร้อยสามสิบเนี่ยเรียกว่าในวัดก็สะดวกพอสมควรกับนักปฏิบัติธรรม เนี่ยฉะนั้นในช่วงนี้ในเทศกาลนี้เป็นช่วงฤดูร้อน ญาติโยมก็จะเห็นแล้วว่าอากาศร้อนมากน่าเป็นห่วง น้ำในเขื่อนในลำน้ำโขงหรือว่าทุกแห่ง ก็ลดลงเพราะว่า แล้งผิดปกติ ในยามหน้าแล้งเนี่ย ก็อยากให้เตือนสติญาติโยมทั้งหลายว่าการดื่มน้ำก็ดีการอยู่กันในอัดก็ดี ย่อมเป็นภัยต่อชีวิต เพราะชีวิตของเราเนี้ยเราจะต้องดูแลรักษาเอาใจใส่ เพราะว่าชีวิตเนี่ยเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่เรามีอยู่ แต่ถ้าเราไม่ดูแลเอาใจใส่ เราก็อาจจะ อับปางลงก่อนเวลาเนี่ยฉะนั้นเราก็ต้อง ดูแลเอาใจใส่ อย่าทอดทิ้ง เนี่ยเรียกว่าถ้าเราดูแลเอาใจใส่อย่าทอดทิ้งป่วยไข้ก็รับประทานยา หรือว่า ในภาวะอย่างนี้ โลกกำลังร้อน ร้อนนอก แต่ถ้าเราร้อนในด้วยเหตุการณ์อันไม่คาดคิดก็กำลังจะเกิดขึ้น เนี่ยในยุคนี้สิ่งที่เราไม่พูดก็ไม่ได้ว่า ยุคนี้ เป็นยุคที่กำลังร้อนแรง ร้อนด้วยอารมณ์ร้อนด้วยกิเลส ของเราก็คนในประเทศเราจะเห็นกันอยู่ทุกวันว่า ช่วงนี้กำลังวิกฤต บ้านเมืองกำลังวิกฤต คือสับสนประชาชนก็ ไม่รู้จะเชื่อใครดีระหว่างคนกลุ่มหนึ่ง กับรัฐบาลที่กำลังมีปัญหากันอยู่ ที่ว่ามีปัญหากันอยู่นั้นก็คือความคิดไม่ ลงรอยซึ่งกันและกัน เมื่อไม่ลงรอยซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยก็อยากเอาชนะ อยากเอาชนะเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตามใครเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เรื่องกำลังจะลุกลามใหญ่โตเนี่ยข่าวออกมาทุกวัน เป็นข่าวที่ไม่สร้างสรรค์ และในครั้งนี้ก็เป็นที่แปลกว่า รัฐบาลก็เจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งก็คือ มีทั้งพลพรรคมีทั้งสื่อ ฉะนั้นสื่อก็เหมือนกันว่า เราก็จะต้องมาใคร่ครวญพิจารณา ว่าเราทำอะไรเราต้องเอาประเทศชาติเป็นตัวตั้ง เนี่ยก่อนที่จะคุยธรรมะกันนั้นอาตมาภาพก็อยากจะนำเสนอ ในบทกลอนที่ว่าเหนือสิ่งใดคือชาติศาสตร์กษัตริย์ ที่ผูกมัดคนไทยไว้แน่นเหนียว เกิดเป็นไทยต้องรักไทยให้กลมเกลียว เพื่อสิ่งเดียวคือเอกราชของชาติไทยจำเข้ามา แต่ว่ามีความหมาย ว่าชาติศาสตร์กษัตริย์เรายึดถือกันมายาวนาน และมีความสงบสุข มายาวนาน ที่ทำให้เป็นที่รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า โดย จริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จไปณที่ใดนำความสดชื่นชุ่มฉ่ำเจริญรุ่งเรือง ไปสู่ที่นั่น ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าจากประเทศไทยไปอยู่ต่างประเทศก็เหมือนลูกของพระองค์ ฉะนั้นพระองค์มีความรักต่อ ประสบนิกรเท่าเทียมกัน เมื่อเรามีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติแล้ว เราก็มีศาสนาเป็นสิ่งที่เชื่อมช่องว่าง ระหว่างชนชั้นให้เราเข้ากันได้เป็นอย่างดี เมืองไทยไม่ใช่อินเดีย ที่มีวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรเรามีวรรณะจริงแต่เราเชื่อมโยงกันได้ ไม่ถือเขาถือเรา ลูกชาวนา ลูกพ่อค้าก็มาเป็น ผู้นำประเทศได้ซึ่งประเทศไทยของเรานั้น ไม่เหมือนประเทศอื่นในโลกอย่างเช่นประเทศอินเดียเนี่ย เขาแบ่งชั้นวรรณะกันโดยชัดแจ้งและคนวรรณะต่ำ ก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานในหน้าที่ตำแหน่งสูงๆได้ ผิดกับประเทศไทยเป็นลูกพ่อค้าเป็นลูกชาวนาก็สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เรานิยมคนทำความดี เมื่อคนทำความดีมีความสามารถก็สามารถที่จะ ทำอะไร ให้แก่สังคมได้เป็นอย่างดีเนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ว่า ประเทศชาติกำลังสับสน กล่าวร้ายป้ายสีโจมตีกันเอาเรื่อง โกหกมดเท็จมากล่าวกันว่าอำมาตย์มั่งพร่ายมั่งซึ่ง